เกลียดคนอื่นง่ายคือแนวโน้มว่า ความรักของคุณก็ปรวนแปรง่าย ปริมาณความเกลียดคือมาตรวัดว่าคุณเหลือพื้นที่ให้ความรักน้อยเพียงใด เวลาที่สละให้กับการหมกมุ่นครุ่นคิดถึงคนที่คุณเกลียด คือนิมิตหมายบอกว่า ภาพรวมของชีวิตของคุณมืดมนแค่ไหน เป็นไปได้หรือไม่ที่แสงสว่างทางความรักจะสาดส่องเข้ามาได้ ความพร้อมจะเกลียดพร้อมจะชิงชังใครสักคนที่ซุ้มเสียงระคายหูหรือท่าทางระคายตา คือแนวโน้มว่าความรักของคุณพร้อมจะปรวนแปรเป็นอื่นได้ง่ายดายขนาดไหน นาทีที่อยู่คนเดียว คุณจะมองไม่เห็นว่า นิสัยหรือความเคยชินทางอารมณ์เกลียดมีอิทธิพลกับชีวิตรักของตัวเองเพียงใด ต่อเมื่ออยู่กับผู้ใดหรืออยากใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคน จึงค่อยเห็นว่า ปริมาณความเกลียดยิ่งมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเหลือพื้นที่ทางใจให้คนรักน้อยลงเท่านั้น ยิ่งหมกมุ่นครุ่นคิดถึงคนที่เกลียดนานขึ้นเท่าไหร่ คุณยิ่งเหลือเวลาสร้างความสว่างร่วมกับคนรักน้อยลงเท่านั้น ยิ่งพร้อมจะเกลียดง่ายขึ้นเท่าไหร่ ความรู้สึกที่มีต่อคนรักยิ่งเปลี่ยนเป็นอื่นง่ายขึ้นเท่านั้น การปล่อยให้ความเกลียดลอยนวลอาจเท่ากับทำโทษความรักโดยไม่ต้องมีความผิด และวันหนึ่ง หลังจากสะสมอารมณ์มืดไว้มากพอ คุณจะตกใจที่ไม่อาจกำจัดความเกลียดทิ้ง รวมทั้งไม่อาจรับความรักเข้ามาสู่ชีวิตได้อีกเลย บทความตาสว่างรับอรุณจากเพจดังตฤณ จัดทำโดยสุชาดาจันทรามิตร